สวัสดีจ้า ทำปลาทูนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ซีลไว้นะคะ ซีลสูญญากาศไว้แบบนี้เนาะ นี่นะคะ ได้ทั้งหมดนะคะ6ถุงนะคะ ถุงละ2ตัวเนาะ แล้วก็ทอดไปแล้วนะคะ3ตัวนะคะ ก็เลยแอบไปเก็บ พริกนะคะ มะเขือเทศแล้วก็ผักที่ปลูกเองนะคะ ถั่วนะคะ จากสวนนะคะ แล้วก็ถอนนะคะ หอมแดงนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่นะคะ1หัวนะคะ ที่เราปลูกเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะ มาทำป่นน้ำพริกปลาทูนะคะ หอมแดงค่ะ หอมแขกปลูกเองค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดเลย เราก็จะแกะ ก็จะทำ ป่นปลาทูนะคะ ช่วงนี้ไปทำงานแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เวลาวันหยุดก็เนี่ยค่ะ ใช้เวลากับเพื่อนๆกับพี่ยูนี่แหละค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ คนเราต้องใช้ความอดทนเนาะใจเขาใจเราเนาะ พูดก็พูดยากนะคะ ใจเขาใจเราเนี่ย คำนี้ทำไมมันพูดยาก เนาะ เราก็ ช่วยๆกันนะคะเนาะ เราให้ใจเต็มร้อยนะคะแล้วเวลาเราไปดูบ้านใครนะคะ ช่องใครนะคะ ไปดูให้จนจบนะคะ แล้วก็ ให้ทั้งไลค์นะคะ ทุกคลิปเลยนะคะ ที่ไปดูนะคะ แต่เรามาสังเกตดูนะคะว่า เวลาเราให้ไลค์คนเนี่ย เขาจะไม่รู้ใช่ไหมว่าเราให้ไลค์ใช่ไหมคะ เราเห็นสังเกตคนอื่น เวลาเขาให้ไลค์ใคร เขาจะกดไลค์โป้งนะคะ ของตัวเองที่เขาคอมเมนต์ไปเนาะเราก็เลยทำแล้วนะคะ แต่ปกติเราไม่ได้กดโป้งไอ้ กดไลค์ตรงที่เราคอมเมนต์เนาะ มันเป็นสัญญาณบอกเพื่อนๆใช่ไหมว่าเราไลค์ให้ด้วยใช่ไหมคะ เราก็ไม่อยากจะเขียนว่าไลค์ที่เท่าไหร่ love ที่เท่าไหร่เนาะ เราก็ ไลค์ให้ทุกคนนะคะ เวลาไปดูคลิปใครนะ ต้องได้โป้งขึ้นทุกคนเลยนะคะ ไม่มีที่จะไม่ให้ใครเลยนะคะ ให้นะคะ ให้ใจนะคะ รักทุกคนนะคะ เราต้องแบบ เนาะ ทำคลิปมาด้วยกันเนาะ สู้ไปด้วยกันนะคะ ทำเพื่อความสนุกสนานนะคะ เราอย่าไปซีเรียสมากถึงเวลาได้เงิน ได้รายได้ก็จะได้เอง แล้วก็ศึกษากฎมั่งนะ บางคนสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ก็ฝากหน่อยนะคะ มาฝากช่องด้วยอย่างงู้นนี้นะคะ มัน เขาอาจจะไม่รู้เนาะ เรา ตอนแรกที่เราเริ่มทำคลิปนะคะ เราจะ ศึกษานะคะ ว่ากฎเขาเป็นยังไงอะไรเนาะต้องศึกษาก่อนนะคะ ถ้าคนที่มาฝากช่องคนอื่นนะคะ มันจะผิดช่องของคนที่จะมาฝากนะคะ พิมพ์ตามเนื้อหานะคะ ที่เพื่อนๆทำเนาะ ดูคลิปเขา ถ้าเป็นไปได้ก็ดูจนจบเนาะคิดถึงใจเขาใจเราเนาะไม่มีใครนะคะ ที่ว่าต้องการให้คนมาดู1 นาที2 นาทีหรือว่า30 วินาทีแล้วก็ออกคอมเมนต์ทิ้งไว้อย่างนี้เนาะ บางทีเราก็ ดูให้เขาไปเถอะค่ะ ดูให้จบไปเลยเนาะ ถ้าเกิดคลิปไม่ยาวเกิน20 นาทีขึ้นไปเนาะนี่จะดูให้จบเลยนะคะ น้องแมวก็ปีนต้นไม้ไปนั่นนกอีกแล้วนกบินหนีได้ยินเสียงนกบินละ นานมากเลยนะคะ ที่ไม่ได้มานั่งคุยกับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องแบบนี้นะ ช่วงนี้ไปทำงานนะคะ เข้ากะก็ไม่ตรงเวลานะคะ บางวันก็เข้า8 โมงเช้าเลิกบ่าย 3บางวันก็เข้าบ่าย 3เลิก4 ทุ่มนะคะ แล้วก็ ทำงานวันอาทิตย์ด้วยนะคะ แต่วันนี้นะคะไม่ได้ทำเพราะว่าเราทำวันเสาร์ถ้าเกิดอาทิตย์ไหนที่เราทำวันเสาร์เราจะได้หยุดวันอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดเราเข้าวันอาทิตย์ เราจะได้หยุดวันเสาร์อะไรประมาณนี้นะคะ จะสลับกันไปเพราะว่าช่างที่ร้านเยอะนะคะ ปอกหอมนะคะ พยายามจะไม่ร้องไห้นะคะ จะปอกด้วยความปราณีตนะหอมสดๆปลูกเองค่ะ ปลูกเองจากสวนปลูกง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีหอมไว้กินเองนะคะเก็บผลผลิตได้เร็วกว่ากระเทียมนะคะ แต่ถ้ากระเทียมนะคะเราต้องปลูกประมาณเดือนหน้าเนาะก็เริ่มปลายเดือนหน้าก็เริ่มปลูกกระเทียมได้แล้วนะคะ ข้างนอกเลยนะ ไม่ต้องปลูกในบ้านปลูกผักเนาะกระเทียมเขาจะทนหนาวนะคะ แล้วก็เก็บผลผลิตได้ ประมาณเดือนจูนปีหน้าเนาะ ก็สังเกตดู เวลากระเทียมเขาออกดอก แล้วก็ใบเขาเริ่มเฉาตายนะคะ ก็คือ ช่วงนั้นแหละที่เราจะเก็บผลผลิตกระเทียมได้นะคะ ที่เราสังเกตนะ ถ้าเกิดใบกระเทียมกำลังงามเนี่ยอย่าเพิ่งไปถอนนะหัวเขายังไม่โตนะคะ ต้องให้แบบใบเขาเริ่มเหี่ยว พอใบเขาเริ่มตายนั่นแหละค่ะ เพราะว่า กระเทียมเขาจะหัวแบบ คือ อาหารจากใบอะไปเลี้ยงหัวไงคะใบเขาจะเริ่มเหี่ยวตาย อย่างเงี้ย ก็คือกระเทียมถอนได้เลย ใช้ได้เลยนะคะ การสังเกตการนะคะ จะทำน้ำพริกปลาทู มาแกะพริกแกะหอมนะคะ ก็เลย มาคุยกับเพื่อนๆเนาะ ทำกับข้าวบ่อยแล้วนะคะ ไม่ได้คุยแบบนี้นะคะ ใครมีอะไรก็ มาคุยมาแชร์ให้กันฟังนะคะ เป็นยังไงเนาะรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะ ช่วงนี้ เมืองไทยก็คงอีกนานค่ะก็จะได้ไปนะคะ ก็หวังว่าให้มีวัคซีนใช้เร็วๆเนาะ คิดว่านะ กลางปีหน้านะคะ อาจจะได้ฉีดวัคซีนนะคะ คนจะได้ไปไหนมาไหนสะดวกเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องมานั่งกังวลเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็ขอไม่ไปไกลนะคะ จะอยู่แถวแถวอังกฤษนี่แหละค่ะ ประมาณช่วงเดือนเ September เนาะก็ book holiday เนาะ September มันเดือนอะไรเนาะภาษาไทยโทษทีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยเนาะบางทีอะจำไม่ได้จริงๆนะ ไม่ใช่กระแดะหรือว่าลืมตัวนะคะ บางทีเนาะ เราไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยบางอย่างอะเราคิดไม่ออกจริงๆนะคะ เพราะว่า ไปทำงานก็ทำแต่กับฝรั่งนะคะ ที่นี่มันชินเนาะเราก็ใช้เป็นเดือนฝรั่งมากกว่า เราก็เลยแบบ เดือนภาษาไทยเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเดือนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หัวหอมประมาณแค่นี้ก็พอเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่กระเทียมด้วยนะคะ จะหั่นกระเทียมนะคะ พริกหยวกก็ สวยๆค่ะดูสิคะ ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาพริกหยวกใส่ลงไปด้วยเนาะ เด็ดมา2 ลูก เด็ดเขากินแบบหลายรอบมากเลยค่ะพริกหยวก คุ้มมากเลยนะคะ ต้นของปีที่แล้วเหมือนเดิมค่ะ ปีนี้ก็จะเก็บต้นพริกไว้ในบ้านอีกนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเพาะทุกปีนะคะ แล้วก็ได้ผลเร็วทันใจนะคะ ถ้าเกิดเราเพาะปีนี้นะคะ บางคนก็เพิ่งจะเริ่มออกดอกนะ แต่ว่าของเราแดงไปหลายรอบเก็บ ได้หลายรอบแล้วเนาะ ถ้าพริกนะคะ อยากให้พริกต้นไม่ตายอ่ะ ถ้าเขามีสีแดงอ่ะรีบเก็บออกเลยนะคะ อย่าให้ เขาแดงเต็มต้นนะ ไม่งั้นนะต้นพริกเขาจะตาย อายุพริกเขาจะไม่ยืนเนาะ จากสังเกตการประสบการณ์ที่เรา ปลูกพริกนะคะ แต่เมืองไทยเราไม่ต้องมานั่งสังเกตแบบนี้ไง ต้นตายเราก็เพาะใหม่ได้ ปลูกใหม่ได้ ได้ตลอดนะ ประเทศไทยมันหนาวเนาะ มีแดดตลอด แต่ประเทศทางยุโรปนี่มันแดด มันน้อยไงคะ เราก็เลยมานั่งสังเกตว่า ทำไมเก็บต้นพริกได้ เพราะอะไร เพราะที่นี่นะ อากาศ ช่วงหน้าหนาวไม่มีแดดเลยนะคะ เราก็เก็บไว้ในบ้าน เก็บไว้ในบ้านก็ไม่ได้ใช่จะได้กินลูกพริกนะคะ เขาก็อยู่งั้นแหละค่ะ เขาก็ไม่โตไปถึงไหนอะค่ะ เขาก็คือไม่ให้เขาตายเนาะ ในบ้านก็มีความอุ่น ข้างนอกเป็นน้ำแข็งไง จะเอาประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้จะได้มี ข้าวกินนะคะ พรุ่งนี้จะได้กินป่นปลาทูไข่ต้ม กับผักลวกในสวนนะคะ ก่อนไปทำงานเนาะ เดี๋ยวไม่ได้ทำน้ำพริกป่นปลาทูให้เพื่อนๆดูนะคะ หวังว่าทุกคนก็ทำเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็เลย แกะหอมกระเทียมข้างนอกก็เลยได้โอกาส <laughs> มานั่งคุย คุยไป หายเหงานะคะ การทำ YouTube มันก็ได้มิตรภาพที่ดีได้เพื่อนที่ดีนะคะ หลายคนเลยนะคะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ แล้วมันก็ทำให้เราหายคิดถึงเมืองไทยด้วยนะ เพราะว่า เราก็มีช่องเพื่อนหลายๆคนนะคะ หลายๆช่องนะคะ ที่อยู่เมืองไทยนะคะ เราก็ได้ ชมการใช้ชีวิตนะคะของเขานะคะ เราก็หายเหงาหายคิดถึงได้นะคะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเนาะเราก็ทำ ที่เราทำได้ เราก็ไม่ต้องให้ตัวเองเครียดเนาะ ทำในสิ่งที่เรารักเราชอบเนาะ สักวันหนึ่งนะคะจะเป็นของเรารายได้ก็จะเข้ามาเอง แล้วก็ศึกษากฎให้มากๆด้วยนะคะเนาะถ้าใครจะทำ YouTube ที่ว่าจะเปิดสร้างรายได้เนาะ เราจะต้องไม่ผิดกฎนะคะ ที่อยู่เขาก็มีกฎอยู่นะคะ หลายเหลือเกินนะคะ บอกไม่ครบไม่ทั่วนะคะ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนาเพิ่งทำ YouTube เพิ่งจะ ผ่านมา1 ปีเมื่อเดือนกรกฎาคมวันที่18นี่เองเนาะ นั่นแหละค่ะ โอเคนะคะคลิปมันก็จะยาวนะคะ เราก็จะแกะพริกต่อนะ ทั้งสีแดงสีเขียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามะเขือเทศนะ คั่วใส่ลงไปด้วยนะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะจะได้ไม่ต้องบีบมะนาวนะคะ โอเคจ้า ขอให้ทุกคนพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังคนไหนทำคลิปนะคะ ก็ให้ปังๆ มียอดวิวเป็น300 ล้านวิว หรือว่ามีเป็นล้านล้านวิวคลิปปังๆนะคะ ให้คนรักเยอะๆนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันความคิดเห็นกันนะคะ รับฟังตลอดนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายค่ะ